แซ่บเลย เอาโล ของพี่ฟ้า ของพี่ฟ้าเอาไปแจกหมดถูกไหม ก็จะ ใช่ค่ะ แจกค่ะ โอเคครับ พี่ตั๊บน่าจะไปงานวันที่ 14 เลย แต่ว่าแกน่าจะอยู่บ้านยาว พี่นัทเอาไปหมดแล้วเหรอครับ รายการได้อะไรมาฝาก ไม่มีเลย มีแต่เสื้อที่ใส่ถ่ายรูปกันนะ ที่พี่บีลงนะ มีใครจะเอาไหม พี่เบลจังไดมาแล้ว เก็บไว้นั่นแหละ เอาที่แม่ลองทักไปถามลูกที่สั่งแล้วว่าได้หรือยัง มาตัวน้องกับน้องจะง่ายกว่า ก็มีหลังบ้านทักมาแล้วประมาณสามสี่คนนะครับ ที่ยังไม่ได้ที่จ่ายแล้วนะครับ เอาวันที่ทุกคนโอนแล้วนะครับ ที่ใครที่จะสั่งวันนี้ต้องรอดูไว้ฉากผมว่ามันจะเหลือกี่ถุง แม่เอาไปวัดหมดเลย ได้ชิมนิดเดียว นะครับ 14 ผมจะไปโรงเรียนแล้ว ดีครับ ไว้เจอกันนะครับ อ๋อ โอเคครับ พี่เมษา มีทำกันก็ กินข้าวแล้วเหรอ กำลังจะกินครับ แม่ทำเพิ่งเสร็จ ไปโรงเรียน ก็จะเหมือนโรงเรียนที่ไหนมหาลัย เอาอะไรมา เอาอะไรมา เอาอะไรมาพี่รุ่นเดียวกัน ผมไม่ชินไง 47ไหม 47เหรอ ผมอายุเกินนะ แต่ว่าผมไปโรงเรียน ทุกคนเป็นพี่หมด ขอบคุณครับฮอกกี้ หมายถึงรุ่นเดียวกัน รหัส 67ให้ผมเป็นน้องเถอะ ผมเริ่มกลับมาตรงแล้ว แต่มันยังมีดัดดัดนิดนึง ฉันน้อยกว่าแกอีก 19เองใช่ไหมก็รุ่นเดียวกันในโรงเรียนไงแต่ว่า ไม่ถามถึงอายุ ก็18มันจบ วิไลใช่ไหมแล้วก็19ไปต่อ มหาลัยถูกไหม ไปทำผมกำลังเห็นทำไม่ได้ต้องรอให้น้ำยามันหมดก่อน <coughs> ต้องรอให้น้ำยามันหมดก่อนถึงจะดัดได้ถึงจะดัดซ้ำได้แต่ถ้าไปดัดตอนนี้ก็คือกลัว ผมมันขาด ไม่ใช่ไปคอนเสิร์ตครับใช่ ไว้เจอกันนะครับพี่เมษา งงง ไม่รู้จักค่ะ อ๋อ มันมีปุ่มอันนี้อยู่นะครับ มีปุ่มเลื่อนอยู่ เลื่อนออก แล้วก็จะมีปุ่มตรงที่มันบอกว่าบล็อกน่ะ แล้วก็กดเลย ยอมอีก 20 ยัง 21 ใช่ครับ 21 แหละ แต่ว่ายังไม่ครบเดือนเฉยๆ ใช่ เดือนหน้าวันเกิดแล้ว WDPU นะ <coughs> ก็จะเป็นน้องตลอด ไม่ยอมเป็นพี่ คือเป็นได้ แต่ว่ามันไม่ติดปากกับคำว่าน้อง สงสัยได้เจอกันวันเกิด ขอบคุณหมอแก๊ปครับ อ้าว ไปไหนกันหมด ขณะที่อ้ายอ่านข้อความนี้ ยังไงก็ไม่พอ เนี่ยผมให้ดูยังไงก็ไม่พอ 5ถุงนี้แยก ก็เหลือ1 2 3 4 5 6 7แล้ว7ถุง เหลือ7ถุง ยังไงก็ไม่พอ มีถุงหนึ่งเหลือข้าวผมกินไปแล้วอันหนึ่ง เนี่ยไปให้พี่เจมส์2ถุง เหลือ7ใช่ไหมเหลือ5ถุง บอกแม่ให้ทำใหม่ ให้แม่มาส่งพรุ่งนี้เหรอ ปีหน้างานกีฬาเยาวชนอีกไหมมีทุกปีครับมีทุกปี ขึ้นอยู่กับว่างานผมมันจะไกลไหม งานผมจะไกลไหม ถ้างานใกล้แวะไปได้ ให้แม่มาส่งเวลาส่งให้แม่เป็น คือแม่ ส่งไม่เป็น ให้แม่ทำแล้วก็ส่งใส่กล่อง ลังกล่องใหญ่ๆมาส่งสวัสดี ปิดแล้วครับ
จนทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตบุญโปร่งท่านเป็นที่ปรึกษาของบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรี
ข้าวกล้องเลย
เอาคันแบ็กแมนไปคน
ว่าการกระทรวงกลาโหม
หาไอ้นั่นน่ะ
จะได้หมด
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กในประเด็นที่ว่าใครสั่งแม่ทัพกุ้งยิงวันปะทะกับกัมพูชา
หาคน หาคำสั่งใครสั่ง
โดยเป็นการโพสต์ที่ระบุชี้แจงถึงการรับตำแหน่งมาเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมโดยอาจารย์วันวิชิตยืนยันนะคะว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับบิ๊กเล็กนะคะแล้วก็ได้เขียนถึงคำถามคาใจที่ต้องเคลียร์เพื่อที่ประกอบการตัดสินใจว่าจะรับตำแหน่งที่ปรึกษาหรือเปล่าพูดที่ไปที่มาค่ะเพราะว่าคนโยงว่าเอ๊ะบิ๊กเล็กสั่งหรือเปล่า จนทางด้านอาจารย์วันวิชิตก็มีการโพสต์ความนะคะคุณผู้ชม พูดถึงบอกเลยว่าการที่ผมเข้ามารับตำแหน่งที่ปรึกษาของบิ๊กเล็กซึ่งก็ตรงกับที่แม่ทัพกุ้งให้สัมภาษณ์ก็เลยถามบิ๊ก
ข้าวเยอะ มันติดข้าวกล้องเขา
ฮัลโหลครับ
เล็กไปว่า การเจรจาลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อหยุดยิงช่วงเที่ยงคืน
ช่วงบ้านหลังไหนเนาะ
28 กรกฎาคม ความจริงการเริ่มต้นยิงปะทะระหว่าง
หมอ วิทย์ 239
24 ถึง 26 กรกฎาคม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มีข่าวสั่งให้หยุดยิงภายใน 6 ชั่วโมงเรื่องราวทั้งหมด
ความเพศหรือบัญชี
ทางด้านอาจารย์วันวิชิตก่อนที่จะรับตำแหน่งที่ปรึกษานะคะ ก็เลยถามกลับไปยังบิ๊กเล็กว่า พี่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือพี่ได้โทรไปหาพี่กุ้งก็คือบิ๊กกุ้งครับ ถามแบบนี้ บิ๊กเล็กตอบกลับมาว่าพี่ตอบอาจารย์จริงๆนะก็คืออาจารย์วิชิตพี่สาบานพี่ไม่เคยโทรไปหรือสั่งการใดๆกับกุ้งหรือแม้แต่ผบ.ทบ.เลย
หมายเลข 090 788 8625เนาะ
พี่เป็นทหารทำไมจะไม่รู้
ยอด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตก็เลยถามกลับไปอีกว่าถ้าอย่างนั้นเป็นคุณจุดๆๆใช่ไหม
239
บิ๊กเล็กบอกว่าพี่ไม่ก้าวล่วง
สุภกร
และเข้าไม่ถึงจุดๆๆด้วย
สิงหพันธ์เนาะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วันวิชิตนะคะก็เลยตอบกลับ
ครับโอนแล้วครับ
ครับถ้าอย่างนั้นผมน่าจะเข้าใจแล้วว่าใครขอคิดเองคนเดียวนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ผมยินดีเข้าร่วมทำงานกับพี่ครับ
พี่ออเพิ่มตะกร้ายาสีฟันให้หน่อยครับ ตะกร้ายาสีฟันหมด
อาจารย์วันวิชิตพยายามจะอธิบายเรื่องของที่ไปที่มาในการมาเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
แป๊บหนึ่ง พี่ออยังไม่ได้เพิ่มให้ไม่รู้พี่ออถึงบ้านหรือยัง
ต้องเพิ่มเรื่อยเลยหรือยังไง
หลังจากบท สนทนานี้
แล้ว
จบมีต่อ
<coughs> มันต้องเพิ่มเรื่อยๆครับ
บิ๊กเล็กบอกอีกว่า พี่ขออย่างเดียวอย่าอวยหรือแก้ต่างให้พี่ขอ
แต่ละวันแต่ละวันอย่างนี้เหรอ
สมมุติว่าเราเซตไว้ 100ออเดอร์อย่างละตะกร้า
แค่ช่วยเอาความจริงมาบอกประชาชน พี่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ
ถ้ามันหมดก็ต้องเพิ่มอีกครับ
พี่ห่วงแต่ว่าถ้าอาจารย์เข้ามาตรงนี้ชีวิตอาจารย์จะไม่เหมือนเดิมมีแรงกระแทกอย่างแน่นอน อาจารย์วันวิชิตก็ตอบกลับบิ๊กเล็กว่าไม่เป็นไรครับเพราะรัฐบาลนี้อยู่ไม่นานผมถือว่าไปเรียนรู้จากหน้างานได้ประสบการณ์จริง คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร การมาดิฉันขอใช้คำว่า เป็นการการันตีได้หรือไม่จากอาจารย์วันวิชิตในฐานะเป็นที่ปรึกษาบิ๊กเล็กว่าบิ๊กเล็กไม่ใช่คนต่อสายตรงไปสั่งให้บิ๊กกุ้งหยุดยิงจะคิดได้แบบนี้หรือไม่คุณผู้ชมก็ลองพินิจพิเคราะห์เอานะคะ
น้ำหอมราคา แม่สั่งไป3 ขวดครับขอบคุณครับ สั่งแล้วเหรอ เสียงโทรทัศน์มันดังไปค่ะ
ครับคุณผู้ชมในขณะที่ทางด้านของเพจของพี่เล็กวาสนานานุ่วมนะครับก็โพสต์ข้อความถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการพุ่งเป้าไปที่คนที่มีอำนาจที่กระทรวงกลาโหมในช่วงเวลานั้น
อยู่กับพี่ออยไม่มียาสีฟันนี่แหละ เขาจะจัดส่ง
แล้วก็บอกว่าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเวลานั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและรักษาการรัฐมนตรีกลาโหมก็ชี้แจงไม่ทราบว่าหมายถึงใครแต่ผมเนี่ยไม่เคยโทรไปสั่งแบบนั้นเลยเพราะตอนนั้นเรา
ถ้าส่งไม่ทันรถ นี่ แปมนะ
พ่อไม่ได้แวะไปเอาเหรอ
เข้าใจสถานการณ์ดีว่ามันจำเป็น
พี่ออยอยู่
เพิ่งเคยได้ 180
ที่จะต้องจัดการให้เด็ดขาดแต่เรามีแต่สนับสนุนในฐานะของกองหลังให้จัดการเต็มที่เอาให้จบไม่เคยไปขัดขวางหรือสั่งหยุดยิงแต่อย่างใดแล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าตรงกันข้ามเลยยังสนับสนุนให้แม่ทัพกุ้งทวงคืนปราสาทตาควายให้ได้ก่อนเกษียณด้วยซ้ำตอนนั้นคุยกันก็มีผบ.
จริงปะเนี่ย แม่หมวยได้ร้อย
ทบ.อยู่ด้วยเพราะกองทัพเนี่ยก็หาจังหวะที่เหมาะสมอยู่แต่ทีนี้เนี่ยฮะสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวย
มันมีส่วนลดไงส่วนลดที่ผม 15%อ่ะ โอ้บ้านนี้ดูทีวีดังมาก
ดังนั้นมาถึงตอนนี้ผมจึงตั้งใจที่จะทวงคืนปราสาทตาควายให้ได้
มีคนเปิดช่องติ๊กต็อกใหม่
ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด
ได้น้ำหอม 155 บาท
แต่อย่างที่บอกว่าต้องใช้สันติวิธีก่อนไม่ว่าจะเป็นการเจรจาหรือการปักปันเขตแดนแต่หากไม่สำเร็จก็จะต้องไม่ปฏิเสธเรื่องของการใช้กำลัง
เที่ยงครึ่งปิดละ เที่ยงครึ่ง ปิดตะกร้าแล้ว
ถามหน่อยครับคุณผู้ชมว่าณตอนนี้การเจรจาที่เรื่องของการใช้สันติวิธีเนี่ยมันเป็นผลหรือไม่
นี่นะคะขณะเดียวกันนะคะตอนนี้คุณผู้ชมในโลกออนไลน์คือพอเราติดตามสถานการณ์มาแบบนี้นะคะเมื่อทาง
ปลาเขื่อนเลย หอมมากินถึงบ้าน
รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นก็คือบิ๊กเล็กออกมาปฏิเสธใช่ไหมคะขณะที่คนที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนักตอนนี้ก็คือถ้านึกย้อนไปตอนนั้นตอนช่วงที่มีการปะทะ
ไม่มีมะนาวเลย
24 กรกฎาคมคนที่มีอำนาจสูงสุดในการสั่งการ
กั้ง กั้ง
เออ
นั่นก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งขณะนั้นนั่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสั่งการและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเพจ
ไก่กั้ง กินเยอะ
Facebook ของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมมีการโพสต์ผ่านทาง Facebook ด้วยนะคะ บอกว่า ภูมิธรรมต้องออกมาชี้แจง เรื่องที่มีการขอให้แม่ทัพกุ้งหยุดยิงถือเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะไม่ใช่เป็นเรื่องเด็กต่อยกันแล้วมีผู้ใหญ่มาขอให้หยุดแต่การรบกับเขมรนั้นเป็นเรื่องของอธิปไตยเรื่องดินแดนเป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆจะปล่อยให้ใครเข้ามาแทรกแซงไม่ได้อย่างน้อยท่านที่ปรึกษาของพลเอกณัฐพลซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมท่านก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าท่านไม่เกี่ยวไม่เคยโทรไปหาแม่ทัพกุ้งยังมีอีกคนหนึ่งคือนายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งท่านคือผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นท่านจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้ ขอเรียกร้องให้ท่านออกมาชี้แจงกับประชาชนเราไม่ได้กล่าวหาท่าน แต่เรียกร้องให้ท่านออกมาชี้แจงว่าอะไรเป็นอะไรในฐานะผู้มีอำนาจและสังคมประชาธิปไตยต้องฟัง ต้องการความโปร่งใส
ที่ทราบข้อมูลที่มีการขอให้แม่ทัพบุ้งหยุดยิงในช่วง 6 ชั่วโมงแรก
ถ้าแม่ทัพ
สิ่งที่ต้องกลับเรียนพี่น้องว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการขอให้เด็กสองคนที่ต่อยมวย
กุ้งน่าจะรู้เนาะพ่อแต่แกแบบ มันแน่เลยแหละ
หยุดต่อย แต่เป็นการเป็นเรื่องของดินแดน
ทีนี้
เรื่องอธิปไตยของชาติบ้านเมือง
ไปตกโยแกนะทีนี้ถ้าแก
มันจึงเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
ไม่เอ่ยชื่อเขาอ่ะเขาจะหาว่าแกเป็นเด็ก
ค่ะ
ความจำเป็น
เลี้ยงแกะนะทีนี้
ค่ะ
ที่ต้องหาคำตอบมีความจำเป็น
อยู่ๆกุเรื่องขึ้นมาใช่ไหมคะ
อ่า
อย่างน้อยๆที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้นคือช่วยว่าการนะฮะ คือท่านพลเอกณัฐพล ออกมาเปิดเผยชัดเจน
แล้วก็หาเบอร์โทรในช่วง
ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ยังมีอีกท่านหนึ่ง
ก่อน 6 ชั่วโมงมีใครโทรหาแก
ที่ผมคิดว่าประชาชนมีสิทธิ์ที่จะต้องเรียกร้องให้ท่านออกมาชี้แจงนั่นคือคุณภูมิธรรมเวชชัย
ใช่ค่ะ
เพราะท่านคือรักษาการนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ท่านจะปล่อยให้ชาติบ้านเมืองมีคนเข้ามาแทรกแซงการสู้รบแบบนี้ไม่ได้ ผมจึงขอเรียกร้อง คุณภูมิธรรม ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีขณะนั้นท่านต้องออกมาชี้แจง
กินข้าวประจำ
เพราะในสังคมประชาธิปไตยเราต้องการความโปร่งใส ท่านต้องออกมาชี้แจงว่าอะไรเป็นอะไร
โอ้คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าบางคนก็จะพิมพ์ชื่อมาเลยก็อยากรู้ให้ได้ว่าเป็นใครอะไรยังไงใครที่เป็นคนสั่งการจนถึงขณะนี้โลกออนไลน์ก็มีการแชร์แล้วก็มีการระบุเป็นตัวย่อโดยเฉพาะเพจต่างๆในโลกออนไลน์นะครับตั้งคำถามกันไปต่างๆนานานี่คุณผู้ชมดาว8แฉกโพสต์เลยครับใครสั่งแม่ทัพกุ้งหยุดยิงระหว่างบิ๊กลอลิงกับลุงออ่าง นี่ฮะในขณะที่เพจปราดสามสีก็มีการถอดรหัสจากคำพูดของแม่ทัพกุ้งนะครับรหัสจากแม่ทัพกุ้งผู้สั่งเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจเหนือแม่ทัพภาคที่2ลักษณะก็คือเหมือนเป็นการแบบข้ามเส้นสายทหารปกติแต่ว่ามีอำนาจสูงกว่าเรียกแม่ทัพกุ้งว่าน้อง น้ำเสียงคือยังไงดูเหมือนสนิทสนมแต่เหนือกว่าไม่ใช่คำที่ผบ.ทบ.จะใช้ แล้วก็ไม่น่าจะใช่ผบ.ทบ.เพราะวงเล็บไปเลยแม่ทัพกุ้งท่านยืนยันเองว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่น่าจะใช่บิ๊กเล็กด้วยตัดชื่อออกเลยตัดชื่อผู้บัญชาการทหารบกออกเป็นอย่างเป็นทางการออกไปทันทีทีนี้ คุณผู้ชมฮะปราชญ์สามสีก็โพสต์ต่อว่าเมื่อรหัสถูกเฉลยครึ่งหนึ่งแบบนี้คนในแวดวงก็เริ่มที่จะขำปนเครียดไปแล้วนะครับเพราะว่ามันเหลือตัวเลือกเดียวโดยที่ไม่ต้องใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาช่วยแปลทีนี้ฮะประเด็นสำคัญที่คนมองข้ามไปก็คือเรื่องของอายุแล้วก็ศักดิ์ของคนสั่ง แม่ทัพกุ้งเป็นนายทหารอาวุโสวัยก็คือหลัก5ปลายๆถึงหลัก6คนที่จะเรียกเขาว่าน้องได้เนี่ยนี่วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะก็บอกว่าต้องมีสถานะทางการเมืองที่สูงกว่าและก็มีความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่เหนือจริง อันนี้เพจดังเขาโพสต์ครับถามว่าคนแบบนี้เนี่ยคือใครแน่นอนว่าไม่ใช่นายกอิงนี่อันนี้เพจเขียนอีกเหมือนกันเพราะอายุเนี่ยคือเด็กกว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยเป็น10 ปีวัฒนธรรมทหารไทยไม่มีทางยอมให้คนที่อายุน้อยกว่ามาเรียกแม่ทัพภาคที่2ว่าน้องได้อย่างสบายใจเอาพูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในรัฐบาลณเวลานั้นที่บังเอิญ ประโยคนี้คุณผู้ชมอันนี้ขออ้างอิงเพจดังปราชญ์สามสีเขาโพสต์นะครับบอกว่าที่บังเอิญกำลังรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเมื่อเอารหัส3ข้อมารวมกับคลิป17นาทีมันก็เหมือนเป็นการเล่นเกมเดาแบบมีเฉลยอยู่ข้างหลังตั้งแต่แรกคนที่โทรสั่งแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิงก็คือคนเดียวกันกับที่มีอำนาจเหนือทหารมีสายตรงกับฮุนเซนมีภาษาเรียกแม่ทัพว่าน้องและก็เป็นคนในรัฐบาลที่กำลังพยายามที่จะบรรเทาวิกฤตทางการเมืองไม่ต้องเจาะชื่อก็เห็นภาพเต็มๆแล้วว่าเป็นใครเรียกว่าลายเซ็นเจ้าของคำสั่งเนี่ยโผล่มาเต็มจอแทบไม่ต้องใช้ขีดเส้นใต้ เอ้าขออนุญาตนะครับในมุมของสื่อเองก็ต้องนำเสนอด้วยความเป็นกลางทุกอย่างไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อหรือบอกอะไรได้เลยแต่ว่าอันนี้ขอหยิบยกเพจปราชญ์สามสีที่เขาโพสต์อยู่ในขณะนี้เปิดชื่อมาเลยครับว่าเป็นใครไม่ได้ครับคุณผู้ชม มาเยอะจริงๆครับ
หลายคนตั้งคำถามมานะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องราวที่บางคนบอกว่าอธิปไตยของไทยของเราควรจะต้องรักษาเอาไว้แต่มาสั่งให้หยุดยิงนี่คือคิดอะไรอยู่คำถามมากมายเลยนะคะไม่เว้นแม้กระทั่งเพจของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์วิเคราะห์ว่าคนที่สั่งแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิงมั่นใจว่าไม่ใช่ผบ.ทบ.ไม่ใช่บิ๊กเล็กแต่
ครับ
เป็นผู้บังคับบัญชาอำนาจเหนือกว่าค่ะ โดยอาจารย์ปานเทพโพสต์เอาไว้นะคะอีกคนบอกเนี่ยอาจารย์ปานเทพซึ่งเป็นประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินโพสต์บอกว่าคนที่สั่งแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิง6ชั่วโมงแรก 1เป็นผู้บังคับบัญชาอำนาจเหนือกว่า 2เรียกแม่ทัพกุ้งว่าน้องเท่ากับไม่ใช่ผบ.ทบ. 3ไม่ใช่บิ๊กเล็ก
โอ้โห
เนี่ยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมก็เรียกว่าเดากันไปต่างๆนานาแต่บางคนก็อาจจะเรียกว่ามีอยู่ในใจแล้วแหละว่าอะไรยังไงบ้างนะครับเบาได้เบานะเรื่องของการคอมเมนต์นะทีนี้ไปดูครับคุณผู้ชมเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้ฝ่ายค้านก็มีการเตรียมข้อมูลกันอย่างเหนียวแน่นเลยเตรียมทุกด้านเลยนะครับบอกว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยในหลายเรื่องหลายประเด็นซึ่งคุณชนินฮะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันเลยนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในครั้งนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ารัฐบาลทำผิดหลายเรื่องหลายขั้นตอนโดยเฉพาะเรื่องของ
ก็ไปไว้ก๊อกที่สาขาไหน
การโยกย้ายแต่งตั้งโยกย้ายเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเรื่องของคดีพวกพ้องการปกป้องกันเองบริหารจัดการน้ำที่มันล้มเหลวซึ่งมันจะสะท้อนณตอนนี้หรือไม่ถูกไหมฮะนอกจากนี้ก็คือการไม่จริงจังในการแก้ปัญหาเรื่องของสแกมเมอร์การแอบเซ็น MOU แร่ rare earth เสี่ยงทำให้ไทยเนี่ยเสียดินแดนเช้าวันนี้ครับเราต่อสายไปพูดคุยกับทางคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับก็ถามเลยครับว่าตอนนี้เดินหน้าในการเตรียมข้อมูลไปถึงไหนแล้วบ้างก็ทางด้านของรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกแบบนี้หลักๆตอนนี้เตรียมข้อมูลครับแล้วก็รวบรวมประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการที่ล้มเหลวมาตลอดก็จะเห็นว่าหลายเรื่องตอนนี้เป็นเรื่องของการเอื้อพวกพ้องประโยชน์ส่วนตัวมีการใช้งบประมาณของรัฐที่ไม่ถูกไม่ควร ลองฟังเสียงของเลขาธิการพรรคพูดถึงเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
เราเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลภูมิใจไทยตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราก็รวบรวมประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการที่ผิดพลาดล้มเหลวมาโดยตลอดหลาย ๆ เรื่องก็เป็นการดำเนินการเพื่อเอื้อประโยชน์พวกพ้องหรือประโยชน์ส่วนตัว รวมทั้งมีการใช้งบประมาณของรัฐในทางที่ไม่ถูกไม่ควร มีการบริหารจัดการสถานการณ์วิกฤตต่าง ๆ ทั้งเรื่องภัยชายแดน ทั้งเรื่อง การบริหารจัดการน้ำอย่างไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างมากมาย เราก็กำลังรวบรวมข้อมูลเหล่านี้อยู่ครับ แล้วก็ยังรอสัญญาณความชัดเจนของเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย
คุณผู้ชมครับทางด้านของรองเลขาธิการพรรคก็บอกต่อนะครับว่านอกจากนายกรัฐมนตรีอนุทินแล้วก็น่าจะรวมไปถึงรัฐมนตรีคนอื่นๆด้วยโดยเฉพาะรัฐมนตรีดีที่ต้องรับผิดชอบแก้ปัญหาเรื่องของ call center scammer เนี่ยนะครับตอนนี้ไม่หนักใจนะถ้ารัฐบาลจะตอบโต้หรือว่าชี้แจงในแต่ละประเด็นเนี่ยมั่นใจเลยคือทุกอย่างที่มีอยู่รัฐบาลหักล้างได้ยากแน่ๆอีกมุมหนึ่งเขาห่วงทางพรรคประชาชนครับจะไปคุยไปตกลงอะไรกับภูมิใจไทยหรือเปล่าจนไม่สามารถที่จะโหวตไว้วางใจได้หรือไม่ลองฟังเสียงดูนะครับ
เรามั่นใจว่ายังไงการอภิปรายท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
ห้องหมอปลานะมีแต่ตัว
ในฐานะผู้นำรัฐบาลต้องมีการอภิปรายแน่นอน
เนี่ย
เออ
แต่ในส่วนของประเด็นรัฐมนตรีท่านอื่นๆเนี่ยครับก็ต้องมาดูกันว่าเนื้อหาที่เตรียมกันอยู่ มันจะกระทบไปถึงรัฐมนตรีท่านใดบ้าง ยกตัวอย่างเช่นในการแก้ไขปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยก็คงไม่พ้นรัฐมนตรีดีที่เป็นผู้รับผิดชอบตรง ถามว่าโค่นรัฐบาลได้ไหม เสียงที่จะไม่ไว้วางใจนะครับ มันจะต้องใช้เสียงเกินครึ่ง
พ่อปืนเลย
นั่นก็หมายความว่าจะต้องใช้เสียงของพรรคประชาชนร่วม
ปืนก็ร้อย
ในการไม่